สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับวางแผนเทรดนะครับในเช้าวันนี้นะครับเวลา 7:35 น.นะครับกับผมโค้ชเจครับวันนี้วางแผนการเทรดนะครับก็สำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับมีการปรับฐานยกตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ time frame 1ชั่วโมงนะครับมีการเบรก ราคา high หรือว่าแนวต้านนะครับที่บริเวณ 2,500 ขึ้นมาด้วยนะครับนะเบื้องต้นลักษณะของการปรับฐานแล้วก็การยกตัวขึ้นในตอนนี้นะครับนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการ test บริเวณแนวต้านแล้วก็ย่อตัวลงไประยะ นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับไม่ใช่สัญญาณเรื่องของการ test แนวต้านไม่ผ่านนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องพิจารณาเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องของการ ขึ้นมาทดสอบนะครับบริเวณแนวต้านแล้วย่อตัวนะครับชนแล้วย่อตัวเนี่ย นะครับมันมีสัญญาณด้านล่างก็คือเรื่องของการยกราคาโลขึ้นนะครับนะถึงแม้ว่าจะมีลักษณะของการชนแนวต้านแล้วย่อตัวแรงๆเนี่ยนะครับแต่ว่าราคาโลเนี่ยยกตัวขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นนะครับจุดที่สะท้อนแรงซื้อออกมานะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับมีเรื่องของการปรับฐานนะครับแล้วก็ทำไฮทำโลสูงขึ้นเป็นระยะ นะครับล่าสุดก็มีเรื่องของการยืนบริเวณ 2,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกรอบที่เป็นระดับราคาตามจิตวิทยาสำคัญนะครับที่ 2,500 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบที่เราควรจะโฟกัสนะครับในตอนนี้ซึ่งก็เป็นกรอบระยะสั้นนะครับจะเป็นบริเวณแนวต้านที่โซนนะครับ 2,525 นะครับแล้วก็ 2,520 นะครับบริเวณนี้นะครับส่วนโซนที่เราจะหาจังหวะย่อแล้วก็นะครับ buy ตามนะครับ โซนที่เราจะหาจังหวะย่อแล้วก็ buy ตามนะครับเบื้องต้นนะครับขอใช้ตัวนะครับ volume profile นะครับดูก่อนนะโซนที่มีปริมาณ position เยอะนะครับจะเป็นโซน 2,502 ถึง 2,500 นะครับส่วนถ้าอ้างอิงตาม Fibo นะครับนะ วันนี้ จะมีกรอบเรียกว่าเป็นกรอบพักตัวนะครับอยู่ที่บริเวณ 2,496 2,497 นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเมื่อดูจากตัว Fibo นะครับบวกกับเทรนนะครับนะเส้นเทรนนะครับนะเส้น trend line นะครับ นี่บริเวณนี้ ลาก low เชื่อม low ขึ้นมานะครับเพราะกราฟปรับฐานยกตัวนะครับ ก็จะได้แนวพักตัวตามแนวเส้นเทรนนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับนะ นะครับแนวนี้เลย นะกรอบแรกกรอบที่2นะครับเป็นกรอบระดับราคาตามแนว Fibo นะครับอยู่ที่บริเวณนะครับโซน Fibo 50เนี่ยอยู่ที่แนว demand เลยด้านล่างเลยนะครับก็คือโซน 2497 นะครับนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับนะโน้ตเอาไว้ก่อนนะ2497นะครับนะเรียกว่าเป็น โซน demand zone นะครับนะเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับ M15 M30 เนี่ยจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ2497นะครับ Fibo ตรงนี้ นะครับแนว Fibo 50นะครับ กรอบนี้เลย demand zone ที่เขาสร้างเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่วาง Setup Trade ในวันนี้นะครับเบื้องต้นกราฟชนต้านนะตอนนี้นะ2505เห็นไหมครับ2505ชนต้านแต่ ว่าเรานะครับเบื้องต้นเนี่ยตัวกราฟมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะครับเพราะถือว่ายืน 2,500 ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นแผน scalping นะครับ sell สั้นๆ แล้วก็หาจังหวะนะครับ price action buy แล้วก็ follow buy ขึ้นไปบริเวณแนว Fibo 50 นะครับหรือว่าแนวรับแรกนะครับ Fibo ที่ 30 นะครับ38 นะ ตรงนี้ 31.8 นะครับหรือ 38.2 นะครับนะเบื้องต้นนะครับนะ ก็ตรงนี้จะเป็นแนวรับแรกนะครับที่โซน 2,500 นะครับนะอ้างอิงตาม Fibo นะ ตรงนี้เลยนะครับหาจังหวะย่อแล้วก็ buy ตามนะครับ แผนเทรดของเรานะครับจะโฟกัสไปที่กรอบเดิมเลยนะครับก็คือกรอบ 2,525 นะครับ 2,520 แต่ผมคงจะต้องโฟกัส นะครับทีละกรอบนะเอา 20 ก่อนแล้วก็ไปดูที่ 2525 นะครับถ้าเกิดว่าเขา ย่อลงมาได้นะครับแนวที่เราจะหาจังหวะ follow buy เนี่ยก็จะเป็นแนวนี้ด้านล่างนะครับนะถ้าย่อลงมานะเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รีบ buy นะครับก็คงจะต้องรอเรื่องของความชัดเจนนิดนึง นะครับนะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่จะ scalping sell สั้นๆ ก็นะครับอย่าลืมตั้ง stop loss กันด้วยนะครับนะแล้วก็รอจังหวะ follow buy ตามนะครับซึ่งทิศทางหรือว่า volume เนี่ยน่าจะชัดเจนในช่วงนะครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะยังไม่มี signal หรือว่าถ้ามีก็อาจจะเป็น signal trade ระยะสั้นนะครับสำหรับเรื่องของตัวตารางปฏิทินข่าวนะครับอ้างอิงจากตัว investing.com นะครับเบื้องต้นสำหรับวันนี้ปัจจัยข่าวนะครับจะมีเรื่องของการแถลงของนายไมเคิลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับฝ่ายกำกับดูแลนะครับนะแล้วก็นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าจะมีข่าวในส่วนของสกุลเงินนะครับนะยูโรนะครับก็คือตัวเลข CPI นะครับนะตัวเลขคาดการณ์ที่ 1.9% ตัวเลขก่อนหน้าที่ 2.3% นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว finviz.com นะครับ Update ในฝั่งของตัวสตางค์และค่าเงินตอนนี้สกุลเงินที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดในตลาดจะเป็นในฝั่งของตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะครับรองลงมาก็จะเป็นนิวซีแลนด์แล้วก็ Japan นะครับสำหรับสกุลเงินในช่วง Asia session นะครับอ่อนค่าลงก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ในฝั่งของตลาดคริปโตนะครับหรือว่าทองคำนะครับรวมถึงในฝั่งของตัว US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอยในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็เมื่อวานนี้ TP ไป 1,300 จุดนะครับแล้วก็มีการ break out เกิดขึ้นด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น สัญญาณสะท้อนแรงซื้อออกมานะครับเรื่องของการเปลี่ยนแนวโน้ม นะครับซึ่ง Bitcoin เนี่ยกำลังเปลี่ยนแนวโน้มนะครับนะแล้วก็นะครับเบรกต้านด้วยนะครับนะ break high ด้วยเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องของความชัดเจนมีแน่นอนนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการย่อพักตัวไปต่อนะครับเพราะนั้นก็วางแผนเทรดนะครับ follow ตามกรอบขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับนะ รอจังหวะย่อแล้วก็ follow ขึ้นไปนะครับนะนี่เลยนะครับแนว take profit จะเป็นแนว 59,700 นะครับไปจนถึง 69,000 ดอลลาร์ต่อ1 Bitcoin นะครับเน้นหาจังหวะ follow buy นะครับอันนี้ก็จะเป็นในมุมของตัว cryptocurrency หรือ Bitcoin เองนะครับในฝั่งของตัวน้ำมันนะครับหรือ USOIL น้ำมันนะครับปรับตัวขึ้นมาจากบริเวณ 67 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งก็เป็นแนวรับ time frame day นะครับนะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเพราะว่ามีการทดสอบมากกว่า 3 ครั้งนะครับเบื้องต้นน้ำมันอยู่ในช่วงของการ break out pull back นะครับนะเบื้องต้นเนี่ยสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันนะครับมีแนวสวิงนะครับก็เป็นกรอบ H4 นะครับนะเรียกว่าแนวสวิงราคา lower low lower high นั่นเองนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นแนวสวิง lower high นะครับเพื่อนๆพิจารณาแล้วก็ดูว่าจะมีจังหวะ test กลับตัวไหมนะครับบริเวณที่เราต้องดูก็คือบริเวณ 68.87 ถึง 69 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือถือว่า test ต้านแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะมี price action กลับตัวไหมซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะ รอดูว่าจะมี price action กลับตัวหรือเปล่านะครับบริเวณนี้ถ้ามี price action กลับตัวนะครับลักษณะแบบ shooting star doji bearish engulfing หรือนะครับรูปแบบใดก็ได้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของการกลับตัวหาจังหวะ sell แล้วก็ลงไป take profit ที่ low เดิมนะครับส่วนถ้ากราฟ break out นะครับยืนเหนือบริเวณ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขึ้นไปได้เนี่ยหาจังหวะ follow buy นะครับแล้วก็ขึ้นไป take profit ที่บริเวณ 73 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในเรื่องของการเทรดน้ำมันนะครับสำหรับใครที่จะเทรดน้ำมันก็นะครับ setup ในตอนนี้นะครับจะเป็น setup scalping นะครับรอ rejection แล้วค่อยหาจังหวะ follow ตามนะครับภาพรวมราคาทองนะครับเบื้องต้นกลับมาที่ทองคำนิดนึงนะครับสำหรับแผนเทรดในช่วงเช้าวันนี้นะครับหาจังหวะ scalping sell แล้วก็รอ follow buy นะครับในช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงบ่าย2นะครับประมาณนี้นะครับนะส่วนถ้ากราฟเบรกยืน 2,506 2,507 ตรงนี้อย่าเพิ่งเทรดนะครับนะรอความชัดเจนว่าเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเรามองในฝั่งของตัวโมเมนตัมแล้วก็ตัว volume นะครับจะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ย volume ยังไม่ได้บีเข้ามานะครับเพื่อนๆดู volume ด้านล่างนะที่ผมให้ดูอยู่ในตอนนี้นะครับจะเห็นว่า volume น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ควรเข้านะครับนะเพราะว่า volume น้อยเกินไปนะครับ กราฟอาจจะออกไปใน way ของการ sideway นะเพราะฉะนั้นตรงนี้รอความชัดเจนนะครับผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นมองในการเทรดทองคำนะครับเบื้องต้นรอหาจังหวะ follow buy แล้วก็ขึ้น take profit ที่ high เดิมครับ สำหรับในช่วงเช้านะครับ Update แผนเทรดครับผมโค้ชเจคุณเจนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ